สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะนำเสนอหุ้นนิเคอิเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับเข้ามาชมนะทุกที่ทุกที่เลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้หลุดทั้งสองรอบเลยนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับเลขมันออกแปลกๆนะออกเบิ้ลทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับอืมถ้ามันออกเบิ้ลก็คือผิดปกติละอืมผิดปกติ ประมาณนี้นะครับ วันนี้คงไม่เบิ้ลหรอกวันนี้คิดว่าคงตามปกติแล้วล่ะประมาณนี้นะครับ ให้ระมัดแต่ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับชนชอบก็นำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับอ่ะวันนี้มาจดไปเลยวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ นี่คืออีเช้าแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับชุดวินนะเลขต่ำนะครับชุดวินนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเด่นก็คือสอง สาม สี่นะใครชอบสอง สาม สี่ก็เอาไปจัดจับคู่กันเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับแปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด เก้า สาม เก้า สอง สอง เก้า สาม เก้า เก้า สี่ สี่ เก้านะครับอ่ะจดไปนะครับจดไป โอเคนะครับตามนี้นะขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้กันแล้วกันครับ โอเคครับครับ